และนี่คือ สาม จุดจบนะครับของแม่ค้าออนไลน์ที่ขายไปขายมามีแต่หนี้เพิ่มพูนแล้วก็ไม่รวยสักทีครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้แชร์โพสต์นี้เก็บเอาไว้เลยนะครับถ้าเกิดคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อยู่นะครับคุณจะได้ checklist นะครับว่าไอ้สามอย่างเนี้ยคุณกำลังทำอยู่หรือเปล่า คุณจะได้หลุดออกจากวงจรนี้สักทีครับจุดจบอันที่หนึ่งนะครับคือไม่สร้างระบบทำทุกอย่างเองพังทุกอย่างครับผมตอนแรก ๆ เริ่มขายใหม่ๆทุกคนก็ทำเองหมดแล้วครับเป็นเรื่องปกติ ตั้งแต่ไลฟ์เองแพ็คของเองตอบแชทเองยิง ad เองครับมันก็จะดูประหยัดดีดูคล่องตัวดี แต่คุณรู้ไหมครับว่าพอธุรกิจคุณโตขึ้นไปเรื่อยๆ งานคุณจะเริ่มล้นมือนะครับระบบมันจะไม่รองรับคนจะไม่พอเงินคุณก็จะไม่พอครับสุดท้ายนะครับคุณจะเหนื่อยแบบไม่มีวันพัก ไม่มีเวลาคิดอะไรใหม่ๆนะครับกลายเป็นเจ้าของนะครับต้องวิ่งตามงานเองทุกอย่างทำเองทุกอย่างไม่มีทีมไม่มีคนช่วยใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับวันหยุดไม่มีนะครับผมแล้วสุดท้ายนะครับคุณก็จะร่วงแล้วก็จบลงอย่างเงียบๆครับเพราะคุณทำไม่ไหวนั่นเองกับดักประการที่สองนะครับคือขายของถูกแข่งกันลดราคาจนกระทั่งคุณเจ๊งครับผมหลายคนนะครับมักจะเริ่มจากแค่คำว่าขอให้ขายได้ก่อนเอายอดขึ้นมาก่อนนะครับผมแต่พอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ สิ่งที่ตามมาก็คือกำไรคุณจะหายนะครับแล้วลูกค้าคุณครับจะเสียนิสัยครับติดที่จะเอาของถูกนะครับถ้าคุณไม่ลดไม่เซลล์เขาไม่ซื้อครับพอลูกค้านะครับเจอคู่แข่งรายใหม่ที่ขายถูกกว่าคุณเขาก็หนีจากคุณไปเลยครับแม่ค้าออนไลน์หลายคนนะครับพังเพราะตรงนี้เลยนะครับผมและข้อที่สามนะคือไม่สร้างแบรนด์ไม่สร้างตัวตน ลูกค้าไม่จดจำคุณจดจำคุณไม่ได้ แล้วก็ไม่ซื้อซ้ำครับผมแม่ค้าที่ขายดีได้ในระยะยาวนะครับเขาต้องไม่ใช่ขายแค่ของครับแต่เขาต้องขายตัวตนตัวเขาเองด้วยครับเขาขายความเชื่อขายไลฟ์สไตล์ของเขาครับลูกค้าจำได้ว่าเสื้อผ้าสไตล์เนี้ยต้องร้านนี้นะครับคนเนี้ยรีวิวแล้วเราเชื่อแบบนี้นะครับผมถ้าคุณขายแบบไม่มี character นะครับหน้าเพจหน้าช่องคุณไม่มีอะไรโดดเด่นเลยครับมีแต่คอนเทนต์ขายกับคอนเทนต์เซลล์อย่างเงี้ยนะครับผมขึ้นไลฟ์แต่ละทีก็เหมือนกับแม่ค้าทั่วไปที่เขาขายกันเต็ม TikTok เต็ม Facebook ไปหมดแบบนี้แหละครับผมลูกค้าเขาอาจจะซื้อคุณแค่ครั้งเดียวครับแล้วเขาก็จะหายไปเลยครับเพราะเขาไม่รู้ว่าจะกลับมาหาคุณยังไงเขาจดจำคุณไม่ได้เขาจำไม่ได้แม้กระทั่งชื่อช่องหรือชื่อเพจของคุณด้วยซ้ำหรือชื่อร้านของคุณด้วยซ้ำครับการทำธุรกิจจริงๆนะครับจะให้ยั่งยืนและเติบโตนะครับไม่ใช่แค่เรื่องขายเก่งอย่างเดียวนะครับแต่คุณต้องรู้จักเรื่องของการวางระบบนะครับการคิดกำไรคำนวณต้นทุนนะครับการวางภาพจำในหัวลูกค้าหรือที่เราเรียกว่า branding นั่นเองนะครับใครรู้ตัวว่าคุณกำลังเจอสามข้อนี้อยู่นะครับต้องรีบแก้โดยด่วนเลยนะครับมันยังทันครับแค่คุณต้องรู้ว่าคุณต้องเดินไปทางไหนเท่านั้นเองนะครับผมถ้าเกิดใครนะครับอยากที่จะแก้ไขสามปัญหาเหล่านี้นะครับโค้ชบีมีคอร์สสอนแบบนี้ตรงๆกับคุณเลยนะครับชื่อคอร์สนะครับว่าสอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ branding ธุรกิจยังไงให้ได้ร้อยล้านต่อปีเปลี่ยนจากแม่ค้าออนไลน์ธรรมดาธรรมดาให้เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับผมซึ่งคอร์สนี้นะครับออกแบบมาตอบโจทย์กับสามปัญหาดังกล่าวเลยนะครับผมถ้าสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยอย่าลืมนะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้แชร์โพสต์นี้นะครับให้กับคนที่คุณคิดว่าเขากำลังเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วกำลังเจอปัญหานี้อยู่อาจจะไม่ใช่ตัวคุณก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่ที่เขากำลังเผชิญปัญหาแบบนี้อยู่นะครับเขาจะได้รู้วิธีแก้ไขได้ทันท่วงทียังไงล่ะครับ แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับ จิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับ แล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์